สำหรับคนที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันใช้งานคล่องตัวในเมืองใช้งานได้จริงเป็นชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมเลยอยากพามาชมเจ้านี่ Yamaha Aerox ใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือว่ามีการพัฒนาหลาย ๆ อย่าง บางคนมองว่าเอ๊ะแค่สีหรือเปล่า จริง ๆ มีหลายจุดที่เขาเหมือนพัฒนาจากตัวก่อน เดี๋ยวในคลิปนี้จะมารีวิวให้ฟังรวมถึงลองขี่นะครับ ลองระบบต่าง ๆ ให้ให้ดูกันว่าตัว Yamaha Aerox หนึ่งห้าห้า มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาดูกันที่สีก่อนอ่าตัวนี้นะครับ Yamaha Aerox ภายใต้คอนเซปต์ท้าชีวิตบิดให้สุด ดูที่สีนี่มีความสปอร์ตมาก เพราะว่ามีกลิ่นอายทั้งดีไซน์และสี คล้ายๆอะไรรู้ไหมสองคันข้างหลังนะครับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก กับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน ถ้าเราดูที่เปลือก ดีไซน์ความสปอร์ตแบบมาชัดเจนในตระกูล R Series นะครับ ดูด้านข้างนี่นี่จำภาพนี้ดีๆนะครับ อันนี้คือแก้มข้างของตัว Aerox นะครับ แล้วเรามาดูที่ อาร์ ซิก อย่าบอกว่าดีไซน์มีความคล้ายแบบไม่เป๊ะเพราะว่ามันรถคนละรุ่นกันนะครับ แต่ดีไซน์ค่อนข้างจะใกล้เคียงในตัวเปลือกแก้มข้างนะครับ แล้วมาดูต่อในส่วนของท้ายนะครับ นี่บริเวณชิ้นนี้นะครับ ของตัว Yamaha Aerox แล้วเรามาดูที่ อาร์ วัน สังเกตว่าถ้าเรามองที่มุมด้านข้างเนี่ย จะมีเขาเรียกว่ามี shape มีคมที่มุมคล้ายๆกัน ก็อย่างที่บอกนะครับ ด้วย Yamaha เขาออกแบบในตัว Aerox หนึ่งห้าห้า ให้มีความสปอร์ต มีความสปอร์ตคล้ายกับรถ Big Bike ในตระกูล Yamaha เหมือนกันใน R Series นะทั้ง อาร์ ซิก แล้วก็ อาร์ วัน เลย และสีในตัวใหม่ ตัวนี้จะใช้สีชื่อสีว่า Icon Blue นะครับ สังเกตว่าเฉดสีเนี่ยเป็นเฉดเดียวกับในตัว Yamaha Big Bike ในตัว อาร์ ซิก และ อาร์ วัน นะมีความสปอร์ตมาก พูดถึงดีไซน์นะครับ แล้วเรามาดูกันที่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งห้าห้า วี วี เอ เป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบวาล์วแปรผัน เราไม่ค่อยเห็นมอเตอร์ไซค์มีระบบวาล์วแปรผันเสียเท่าไหร่ ขนาดบิ๊กไบค์ที่ว่าเทคโนโลยีสูงๆ เรายังไม่ค่อยเห็นเลย แต่นี่ Yamaha ใส่วาล์วแปรผัน หรือเจ้าตัวระบบ วี วี เอ ใน Yamaha Aerox เลย ซึ่งถามว่าคำว่าระบบวาล์วแปรผันเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร ได้เรื่องตัวประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งที่ต่อเนื่อง แล้วก็ความเผาไหม้ที่หมดจดไอเสียสะอาดนะครับ เพราะว่าหลักการง่ายๆเบื้องต้นของระบบวาล์วแปรผันเนี่ยจะมีองศาแคมอยู่ สอง องศาแคม โดยปกติรถทั่วไป มอเตอร์ไซค์ทั่วไป หลาย ๆ รุ่นเนี่ยจะเป็นองศาแคมที่ fix บางทีบอกเอ้ยเราอยากจะแต่งนะให้แบบโอ้โหรอบรอบปลายมันแบบจัดๆกำลังมาดี เราจะได้ยินคำว่าองศาแคมสูง เปลี่ยนองศาแคมซิ่งนะครับให้มันองศาสูงขึ้นหรืออะไรก็ว่าไป มันจะเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่โอ้โหปลายนี่อัตราเร่งมาแบบป๊อ ดแต่ปัญหาคือถ้าเกิดเราเรื่อง performance ที่องศาแคมสูง เดินเบามันก็จะเดินหอบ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 เดินเหมือนสำลักสำลักเหมือนจะดับไม่ดับนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือก performance ที่รอบต่ำองศาแคมแบบ performance เน้นรอบต่ำรอบต่ำติดมือมาเลย แต่ปลายมันก็จะเอ้ยทำไมมันอั้นเหลือเกิน ปลายมันจะลากไปไม่ได้นะครับ แต่พอเป็น วี วี เอ ระบบวาล์วแปรผัน จะมีองศาแคมอยู่สองชุดนะครับ รอบนี้รอบต้นขับมาปื๊ดรอบประมาณ หกพัน กว่ารอบ เราจะได้เสียงรีเลย์เตะ solenoid แป๊กนั่นแหละ แล้วจะมีเขียนคำว่า วี วี เอ ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นั่นคือจะมีการเปลี่ยนองศาแคมไปใช้อีกองศาหนึ่ง จากที่เราเคยบิดอื้ออั้นจังมันจะอื้อแล้วไปได้อีกไปได้อีกนะครับนี่ก็คือข้อดีของตัวระบบ วี วี เอ วาล์วแปรผัน ซึ่งมันจะเผาไหม้หมดจดทั้งรอบต่ำแล้วก็รอบปลาย ข้อดีของการเผาไหม้หมดจดมันก็จะเรื่องตัวประหยัดน้ำมัน แล้วก็อัตราเร่งที่มันมาต่อเนื่องไม่อั้นนะครับ แล้วก็ได้ performance ที่สูงสุดณรอบต่ำยันรอบสูงเลย นี่คือข้อดีของระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ นะครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์เนี่ยมาพร้อมกับตัวระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ก็แผงรังผึ้งหม้อน้ำอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ตัวรถก็จะเป็นระบบ automatic Aerox ทุกคนทราบดีคือ automatic ของ Yamaha นะครับ เราบิดอย่างเดียว ระบบเกียร์จะเป็นระบบ belt เหวี่ยงหนีศูนย์นะครับ แล้วก็ตามรอบมันก็จะทดรอบไปเรื่อยๆ สไตล์รถ automatic แหละ เราจะไป modify หลายคนก็ modify ได้ไม่ยากนะสำหรับตัวระบบ automatic ในมอเตอร์ไซค์ของ Yamaha ซึ่งมาดูกันต่อ เครื่องยนต์ก็จะสไตล์รถ automatic ทั่วไปนะครับ ที่ลูกสูบเนี่ยหัวสูบเขาจะวางอยู่องศาประมาณนี้ ข้อดีคืออะไร ในรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สังเกตว่าเครื่องยนต์เขาจะตั้งอยู่บริเวณนี้ทำให้เนี่ยบริเวณนี้มันจะเต็มไปหมด แต่พอเป็นรถ automatic รถอเนกประสงค์ใช้งานทั่วไปใช้งานอะไรก็ได้ เครื่องยนต์วางนอน ข้อดีคือได้เรื่องตัวจุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างต่ำการพลิกเลี้ยวมันจะพลิกเลี้ยวได้ง่าย ในกรณีที่เราซอกแซกในเมืองนะครับ และอีกจุดหนึ่งสำหรับเครื่องที่วางนอนอย่างนี้คืออะไร เราจะมีบริเวณที่มันเว้าบริเวณรถบริเวณนี้นะครับ โดยปกติเราขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ทั่วไป นี่เราต้องคร่อมท่านี้ <coughs> ถ้าเป็นผู้ชายคูลๆมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราเหวี่ยงขาขึ้นนะครับ แต่พอเป็นผู้หญิงสุภาพสตรีที่ใส่กระโปรงแม่ให้เหวี่ยงขึ้นท่านี้ มันก็อาจจะดูไม่งามสักเท่าไหร่ ซึ่งพอตัวรถเนี่ยมีส่วนเว้าอย่างนี้ สุภาพสตรีก็สามารถขึ้นท่านี้ได้นะครับ แล้วมาดูที่ส่วนสูงเลยนะครับ ผมจะบอกว่ารถสไตล์เนี้ย automatic นะครับ ที่ออกแบบแนวนี้ มีคนถามว่าสูงเท่าไหร่ขี่ได้ครับพี่ ผมบอกได้เลยว่าสูงเท่าไหร่ก็ขี่ได้นะครับคำว่าสูงเท่าไหร่นี่ไม่ได้กวนนะ คุณจะสูงเท่าไหร่ คุณสามารถขี่ Yamaha Aerox ได้หมด ถามว่าเพราะอะไร เราจะสังเกตเห็นนะครับ อันนี้ อันนี้คือท่าขี่ปกติของผมนะครับ นี่ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับ ท่าขี่ก็จะประมาณนี้ ขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ อุ้มเท้าถึงพื้นนะครับ แต่กรณีถ้าบอกว่าเราเอาแบบเด็กป ห้า ป หก มัธยมต้นเลยที่บอก เอ้ย อยากลองขี่ เราจะเห็นท่าขี่ที่ประมาณนี้ เพราะว่าด้วยส่วนสูงที่เขาอาจจะสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยความที่มันมีเว้าบริเวณนี้ เราเลื่อนหน้ามาก็สังเกตว่านี่เห็นไหมผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบแปดเซนติเมตรเนี่ยขาจะงอเลยเพราะว่าส้นมันจะถึงพื้นเต็มเลยนะครับ กรณีคนที่ไม่สูงมากก็จะเห็นเนี่ยต่างจังหวัดเราจะเห็นเด็กจอดติดไฟแดงท่านี้เยอะนะครับ เพราะว่า ด้วยอย่างที่บอกว่าสูงเท่าไหร่ก็ขี่ได้ กรณีคนที่มีส่วนสูงที่สูงมาก ผมก็ไม่เคยสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันนะ เพราะว่าเกิดมาก็สูงเท่านี้มาตลอด สังเกตว่าเนี่ยถ้าผมนั่งท่าปกติ มันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าผมสไลด์ก้นมาด้านหลัง อ่าสังเกตว่า ปลายขาผมจะจิกเป็น Yamaha อาร์ วัน เลยนะครับ เพราะว่าเหมือนคอมบิ๊กไบค์เลยว่าขาจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เพราะว่าผมสไลด์ก้นมาด้านหลัง คือจริงๆถามว่า เราต้องซีเรียสไหมเอ้ยเราต้องนั่งตำแหน่งไหนอะไรยังไง คือสรีระของแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนว่าอัตโนมัติเลยสมมติว่าเรากำลังจะขึ้นมาคร่อม Aerox นะครับ ผมสูงเท่านี้มันก็จะไปอยู่บนบริเวณนี้ คนที่ขายาวจัดก้นมันก็จะไปอยู่ด้านหลังแทน แต่คนที่ขาสั้นหรือว่าไม่ค่อยสูงมาก หรือที่ยังเป็นเด็กอยู่ ก้นเราก็จะอยู่ด้านหน้าแทนมันก็เลยไม่เป็นปัญหานะครับ อย่างที่อย่างที่บอกว่าสูงเท่าไหร่ก็ขี่ได้เลย แล้วมาดูกันต่อในส่วนคนซ้อนนะครับ ในส่วนนี้ Aerox สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีการพัฒนาใหม่ มีการปรับตำแหน่งพักเท้าใหม่ ให้คนซ้อนมีความรู้สึกที่สบายขึ้น อ่า ท่านั่งซ้อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เหล็กจับกันตกอยู่บริเวณนี้ บางคนงงว่า อ้าว ไหนเหล็กจับกันตก อีก Design หนึ่งที่ผมชอบในตัว Aerox นะครับ โดยปกติเราเห็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปคำว่าเหล็กจับกันตก จะเห็นเป็นเหล็กโครงใหญ่ๆ ยาวๆ อะไรก็ไม่รู้เต็มบางทีเป็นแหลกมาเลยนะครับ เพื่อให้เราจับสำหรับคนซ้อนนะครับ แต่ตัวเนี้ย Yamaha เขาออกแบบ เขาเรียกว่าเหล็กจับกันตกแบบ built-in ซ่อนเหล็กจับกันตกไว้กับตัวเปลือกแฟริ่งนี่เลยนะครับเนี่ย พอเราขึ้นมาคร่อมซ้อนนะครับ นี่ ในส่วนของมือเราก็จะสอดเข้าไปข้างใต้แล้ว แล้วก็ นั่งซ้อนท่านี้ได้เลย เป็นท่านั่งที่ค่อนข้างสบาย แล้วเบาะค่อนข้างหนา แล้วค่อนข้างนุ่มนะครับ คนขับก็จะท่าประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของช่วงล่างนะครับ ส่วนตัวผมชอบช่วงล่างการใช้เบอร์ยาง และส่วนของการใช้โช้คของตัว Yamaha Aerox มากๆ เพราะว่าอะไร มาดูที่ยางก่อน ยางมีขนาดที่ค่อนข้างจะใกล้เคียง กับสไตล์ของรถ Big Scooter ของอย่าง T-Max เนี่ย อาจจะไม่ใช้เบอร์ยางเบอร์เดียวกัน แต่ใช้ขนาดที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ ถ้าเรามาดูที่เบอร์ยาง ยางหน้าเขาจะเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสิบ ทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ ส่วนยางหลัง จะเป็นเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ถ้าอย่าง T-Max จะเป็นขอบ สิบห้า แต่สิ่งที่มีความใกล้เคียงกันคืออะไร โดยปกติรถ Automatic ร้อยกว่าซีซีเรามักจะเห็นรถที่เป็นหน้ายางเล็กๆนะครับ เวลาพลิกเลี้ยวมันก็จะไวรู้สึกโอ้โหมันไวไปหมดเลย แต่มาดูที่ Aerox หน้ายางจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ อย่างที่ผมบอกว่าใหญ่อาจจะไม่เท่ากับ T-Max แต่มีขนาดที่เกือบจะเท่ากันแล้วละกัน ซึ่งมันเลยทำให้ feeling เนี่ยถ้าเกิดคนที่คุ้นเคยกับหน้ายางของรถ Big Bike พอมาขับ Aerox ปุ๊บจะมีความรู้สึกเออ มีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน จะไม่ได้เป็นอารมณ์แบบเอ้ยเราขับ Big Bike จนชินแล้วนะ แล้วสมมติมาขับมอเตอร์ไซค์ร้อยกว่าซีซีโอ้โหพลิกทีมันมันพับเลี้ยวอย่างรวดเร็วเพราะว่าหน้ายางมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ มันเลยทำให้ feeling หน้ายางเนี่ยเอออาจจะไม่เหมือนขนาด Big Bike อย่าง T-Max แต่มีความรู้สึกที่ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วกัน แล้วทำให้เจอถนนเมืองไทยเนี่ยที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อ พวกรถหน้ายางเล็กๆ บางทีเราตกหลุมเร็วๆเนี่ยขับมาเร็วๆแล้วตกหลุมมันมีอาการสะบัดส่ายนะครับเพราะว่าหน้ายางมันเล็ก แต่พอหน้ายางมันใหญ่ บางทีเราตกบ่อตกหลุมตกเจอสันเนินในขณะที่เราขับความเร็วเนี่ยมันจะลดโอกาสการเกิดการสะบัดได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนี่ก็เป็นจุดหนึ่ง แล้วก็มาดูในส่วนของโช้คหลังเป็นโช้คแบบมี sub tank นะครับ ตัวเนี้ยมันจะได้ feeling ที่ค่อนข้างจะสปอร์ตไม่ได้นิ่มยวบยาบแต่มันได้ feeling ที่เออพลิกเลี้ยวพอบวกกับเจอหน้ายางที่มีขนาดใหญ่มันเลยทำให้ feeling การขับนะเออมันได้ feeling ที่ค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็ค่อนข้างจะกระชับ และกรณีถ้ามีคนซ้อนบรรทุกของโช้ค sub tank มันทำงานได้ดี และทำงานได้ทันนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดเลยมาก และในส่วนของล้อหน้าเนี่ยจะมีการติดตั้งตัวระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย เดี๋ยวเราทดสอบกันในท้ายคลิปให้ดูทีว่าระบบเบรก เอ บี เอส จะทำงานยังไงนะครับ มาสตาร์ทให้ชมกันเลยดีกว่า กุญแจจะเป็นระบบพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวนะครับเนี่ยเอาผมเอากุญแจพกไว้ในกระเป๋านะครับ เรามาถึง นี่บิด on ได้เลย และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์อยู่ใน Aerox คืออะไรนี่ เห็นผมหยิบมือถือมานะครับ Yamaha มีระบบ Yamaha Connect นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect ซึ่งตัวเนี้ยจะมีการจับคู่แบบทำให้ตัวมือถือเรารู้รู้จักตัวรถครั้งแรกครั้งเดียว ก็ใครที่ออกรถ Aerox มาก็แนะนำว่าอยู่ที่ศูนย์นะให้เขา set up อะไรให้เรียบร้อยโหลดแอปอะไรเรียบร้อยเลย มันจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่แต่มันเหมือนต้องลงทะเบียนเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นเนี่ยสังเกตว่าผมเปิดปุ๊บบลูทูธเราเปิดมันเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย ข้อดีของตัวแอป Y Connect นี่คืออะไร จะมีบอกว่ารถเราต้อง service เมื่อไหร่ หรือว่าเรา service ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับเนี่ยจะมีทั้งเรื่องส่วนตัวของเหลว วันที่เท่าไหร่เวลาไหน แล้วก็แบตเตอรี่ยังโอเคไหมแล้วต้องเปลี่ยนอีกทีเมื่อไหร่อะไรนั้นตัวนี้จะมีเตือนด้วย และอีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันเฟี้ยวนะคืออะไรแน่เราเลื่อนลงมา เราสามารถเอาเป็นเกจดิจิตอลนะครับ อยู่ในมือถือเราได้ ผมขออนุญาตแปะไว้ที่รถแล้วกัน วันนี้ผมอาจจะขออภัยที่เอาไมค์มาถืออย่างนี้นะครับ เพราะว่าข้างหลังเขามีก่อสร้างนิดนึง พอเรากัดที่ปากมันเสียงตัดเหล็กมันมาเต็มเลย ลูกเล่นเขานั่งเยอะ มีบอกขนาดว่า เราจอดรถล่าสุดไว้ตำแหน่งไหนบางทีเนี่ยเราเชื่อมต่อไว้ไม่ต้องมานั่งกดบันทึกนะแล้วเราแบบไปจอดไว้ตำแหน่งนี้ตัวรถอ่ะแอปเนี่ยมันจะจำกับตัวรถเลยว่าเอ้ยเราจอดรถอยู่บริเวณนี้นะแล้วเราก็สามารถเข้ามาดูอัตราบริโภคน้ำมันรายวันได้นะครับเนี่ยว่าวันเนี้ยใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับวิ่งไปกี่กิโลแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ที่กี่กิโลลิตรนะครับจะมีบอกผ่านในมือถือแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นข้อดีในตัว สองพันยี่สิบสอง เลยคือถังน้ำมันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นในโฉมปีก่อนถังน้ำมันจะมีขนาดแค่ สี่จุดหก ลิตรนะครับแต่ตอนนี้โฉม สองพันยี่สิบสอง ในตัว Aerox ขยายเป็น ห้าจุดห้า ลิตรเลยก็เติมเต็มถังครั้งหนึ่งวิ่งกันยาวๆเลยวิ่งกันยาวๆไม่ต้องมานั่งเติมบ่อยนะครับแล้วเรามาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็เป็นดิจิตอลนะครับทุกอย่างมีบอกครบๆนะครับเห็นเด่นชัดเจนแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็น part ตัวใหม่แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในตัวก่อนนะคือหน้าตามันเหมือนกันแต่ตัวนี้จะมีการพัฒนาจากตัวก่อนตัวก่อนมันแอบมีปัญหานิดนึงซึ่งในตัวนี้จะมีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยเด่นเลยตัวเลขความเร็วเห็นเด่นชัดเจนนะครับจับทิปแล้วก็นะตัวนี้นิ้วชี้บริเวณนี้จะมีปุ่มเมนูอยู่นะครับกึบกึบกึบเนี่ยพอเรากดที่นิ้วชี้ฝั่งมือฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยเมื่อกี้ก็จะมีบอกข้างต่างนี่โวลต์แบตเตอรี่นะครับ trip A trip B นะครับอะไรก็ว่าไปนะครับอัตราบริโภคน้ำมันก็จะมีเขียนดูเบื้องต้นตรงนี้ได้แต่ถ้าอยากดูละเอียดก็สามารถเข้าไปดูในแอป Y Connect นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนวัดรอบซ้ายและขวานะครับมาขึ้นพร้อมกันเลยแล้วก็ด้านบนมีเรื่องตัวนาฬิกานะครับแล้วพอเราเลื่อนมาดูฝั่งขวานะครับสังเกตว่าจะมีเขียนคำว่าแอปแล้วก็เป็นเหมือนเอ๊ะแบตเตอรี่นะอันนี้ก็คือเนื่องจากเชื่อมต่อกับมือถืออยู่มือถือผมไม่ได้มาแปะที่หน้ารถแต่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยมันก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วพอเราสตาร์ทก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าตอนนี้มีการเชื่อมต่ออยู่นะครับแล้วมาดูในส่วนนี้นะฮะอันนี้ก็ไฟ เอ บี เอส ตัวรถมี เอ บี เอส นะครับจะเหมือนอารมณ์เดียวคล้ายๆกับ Big Bike เลยว่าสตาร์ทรถใหม่ๆมันจะโชว์ให้รู้ว่ายังไม่ได้ calibrate นะเงื่อนไขคือเราออกตัวเดินหน้าประมาณน่ะ สี่ห้า เมตรนะครับรถจับได้ว่าความเร็วล้อหน้าล้อหลังหมุนเท่ากันไฟมันก็จะดับไปนั่นก็ เอ บี เอส ก็จะพร้อมที่จะทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดเราเดินหน้าออกไปเนี่ยสิบเมตรแล้วไฟยังไม่ดับแปลว่าระบบเบรก เอ บี เอส มีปัญหานะครับก็จะเตือนบริเวณนี้แล้วมาดูที่ประกับแฮนด์ฝั่งขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเนี่ยถ้าเมื่อเกิดเรากดตรงนี้จอดติดไฟแดงรถมันก็จะดับเองนะครับแล้วพอเราเปิดคันเร่งรถมันก็สตาร์ทติดอีกครั้งนะแต่บางคนบอกเอ้ยไม่อยากให้ไดสตาร์ททำงานบ่อยเรากด off ไปเลยรถมันก็จะติดตลอดเวลาดับก็ต่อเมื่อเรากดดับเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม start นะครับแล้วก็มาดูในฝั่งซ้ายนะครับอันนี้อาจจะดูมุมที่กระดานนะเพราะว่านี่ผมก็ขาจับมือถือมามาติดไว้อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูงอยู่บริเวณนี้จริงๆขาจับแอบติดถ้าเกิดใช้งานจริงไม่ควรจะติดบริเวณนี้นะอันนี้ผมติดให้ดูเฉยเพราะเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปขี่ให้ดูกันว่ามือถือเนี่ยมันบอกอะไรบ้างในขณะที่เราขับขี่นะครับอันนี้แต่แล้วก็ปุ่มด้านหน้าที่เมื่อกี้กดให้ดูนะคือปุ่มของเมนูบริเวณนี้นะครับนิ้วชี้ฝั่งซ้ายนะครับเริ่มมาดูในส่วนของไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าก็จะมีความแบบหล่อนะหล่อแบบเห็นเด่นชัดเลยแหละมี daylight นะครับเป็นขีดแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟต่ำนะครับแล้วกรณีที่เราเปิดไฟสูงกึ๊บ อ่าไฟสูงก็จะติดข้างซ้ายขวานะครับ อันนี้ส่วนของไฟหน้า ในส่วนของไฟเลี้ยวก็อยู่ที่แก้มข้างนะ อารมณ์แบบ มีความสปอร์ตนะ เป็นไฟเลี้ยวฝั่งข้างอย่างนี้นะก็เท่ดี แล้วมาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายก็จะมีความแบบเป็นยาวๆนะครับ มีความสปอร์ตมาก แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นตัวแยกมาอยู่ที่บังโคลนหลังนะครับ มาดูในส่วนของเก๊ะหน่อยดีกว่า นี่มีเก๊ะอยู่บริเวณนี้นะครับ ล็อกไม่ได้แต่ก็เป็นอารมณ์แบบกดเปิดปุ๊บบริเวณนี้จะเป็นพอร์ตคล้ายๆกับ สิบสอง โวลต์จุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ อ่า อย่างนี้แล้วเราก็ต่อสาย เพื่อมาชาร์จมือถือในขณะขับขี่ก็ได้ แล้วมาดูในส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ กรณีที่เราอยากเปิดเบาะ อันนี้เราเลื่อนมาในส่วนของ Open ถ้าเรากด Fuel ก็เติมน้ำมันนะครับ ในส่วนนี้ กดของ Seat กรึบ เบาะก็จะเปิด อ่า ใต้เบาะก็จะสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ เนี่ย อันนี้คือหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ เก็บเก็บได้หนึ่งใบพอดี หนึ่งใบพอดีนะครับ ได้ใบเดียว เราก็จะเหลือพื้นที่เล็กๆตรงนี้นิดนึง เผื่อจะเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ และอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ตัวรถเนี่ย อันเนี้ยผมเปิดสวิตช์ไว้ที่ Open นะครับ Open ก็คือสามารถกดทั้งเปิดฝาน้ำมันแล้วก็เปิดใต้เบาะได้ อันนี้เนื่องจากกุญแจอยู่ในกระเป๋าผมแล้วผมยืนอยู่ข้างๆรถมันยังไม่มียังไม่ว่าอะไรรถยังไม่โกรธนะครับ แต่พอผมเดินถอยห่างออกมาจากรถ สังเกตดีๆจะมีเสียงเตือนนะครับ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดนี่แปลว่ารถมันจะเตือนว่าโหมดไม่ได้อยู่ในโหมด off นะครับ ยังสามารถเปิดเบาะและเปิดฝาเติมน้ำมันได้ นี่แล้วเราก็กดปิดปึ๊บ อ่า เราถอยห่างอีกครั้งหนึ่ง สังเกตว่าตัวรถก็จะเงียบไปแล้วนะครับ เพราะว่า เราอยู่ในสวิตช์ที่ off แล้ว แล้วก็จะไปไหนมาไหนไปได้ละ มาพูดขนาดนี้แล้วนะครับ เราไปลองขี่กันเลยดีกว่า
กุญแจผมไว้ในกระเป๋าเนี่ยมาถึงแล้วก็บิด on ได้เลยนะครับ กด start แล้วก็ เปิดแอปพลิเคชัน Y Connect นะครับ เดี๋ยวก่อนจะออกถนนใหญ่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น นี่ อันนี้อาจจะแดดจ้านิดนึงอาจจะไม่รู้สะท้อนกระจก มือถือแล้วมองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองระบบเบรก เอ บี เอส ใน Aerox ให้ดูนะครับ เปิดให้สุดคันเร่ง แล้วก็ กดเบรก นี่เป็นไง ได้ยินเสียง เอส เอส ไหมครับ เมื่อกี้คือเสียงระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ผมกำเบรกหน้าแบบ กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เบรกหลังช่วยนะครับ นี่แหละ นี่คือข้อดีของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ว่า เนี่ยสมมุติเราเกิดเนี่ยขับมาแบบปึ๊บมี เหตุการณ์อะไรตัดหน้ากระทันหันเนี่ยลื่นเส้นขาว นี่ จะได้ยินเสียงอืดอืดอืดเมื่อกี้คือเสียงของตัว มอเตอร์ เอ บี เอส ทำงานนะครับ ซึ่งสังเกตว่าเห็นไหมผมจะเบรกแบบตรงๆ ลองนึกภาพเนี่ยเวลาล้อหน้าถ้ามันลื่นปุ๊บ แล้วมันเสีย มันลากเขาเรียกว่ามันสูญเสีย grip เมื่อไหร่ โอกาสที่จะพับลงสูงนะครับ แต่พอระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ยมันจะเข้ามาตัดคายตัดคาย จังหวะที่เราเสีย grip มันจะปล่อยคลายและจับใหม่นะครับ เพื่อให้ล้อหน้ามัน grip กับถนนตลอดเวลา ซึ่งเรามาดูอันนี้นิดนึงนะครับเนี่ยสังเกตว่าจะมีมุมซ้ายจะมี Air Temp นะครับ อุณหภูมิอากาศ แล้วก็ Water Temp คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ เราเลื่อนสไลด์ขวามาเป็นอีกเกรดหนึ่ง จะมีบอกนี่บอกในส่วนของคันเร่งนะครับ ว่าเปิดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันจะเป็นขีดนะ ถ้าเกิดมันขีดขีดขึ้นหนึ่งสูงสุดแปลว่าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมี G sensor ด้วยทำเป็นเล่นไป ไปไป อัตราเร่งมันโอเคเลยนะครับ กับคำว่าเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี อ่ะ อยากบอกว่า <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันถึงร้อยแล้วนิดแป๊บเดียวเอง คือด้วยความที่มันเป็นระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์นะ เวลาเราเปิดคันเร่งนะ ถ้าเกิดรถที่ ไม่มีวาล์วแปรผันนะ โอเค ถ้าเกิดอยู่ที่สไตล์เครื่องแล้วเขาจะเซตต้นหรือเซตปลาย แต่ส่วนใหญ่เขาจะเซตกลางๆไว้นะครับ แต่พอมันมีวาล์วแปรผันนะมันจะมีสองค่าปุ๊บมันทำให้แบบต้นมันออกไปดีนะ บางทีพื้นลื่นๆ เจอกรณีเราวิ่งพื้นลื่นหรือว่ายางมันยังไม่ร้อนเนี่ยออกตัวนี่มีล้อฟรีนะ แล้วพอในจุดที่มันเหมือนควรจะอั้นแล้ว เราจะได้ยินเสียงดังแต๊ก solenoid วี วี เอ ทำงานนะครับ เพื่อเปลี่ยนค่าองศา cam ไปอีกองศาหนึ่ง cam camshaft อีกชุดหนึ่งจะเข้ามาทำงาน มันก็เลยทำให้ปื๊ดแบบโหยังไปต่อได้อีกนะครับ มันก็เป็น feeling ที่เออกำลังมันมาติดมือดีนะ เนี่ย อืม มันมีสะพานนะ มันเลยแบบพอจังหวะขาขึ้นมันก็จะขึ้นช้าๆหน่อย ทางมันไม่ได้เรียบขนาดนั้น อ่า อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ผม น้ำหนักตัวที่เจ็ดสิบ สองกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ท่าขับขี่เมื่อกี้คือไม่ได้หมอบเลยแบบนั่งนั่ง นั่งตั้งชันแบบต้านลมเต็มๆเลยนะครับ ความเร็วก็เมื่อกี้ก็ มันเหมือนมันอั้นอยู่ที่ร้อยสิบสามนะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดคนน้ำหนักเบากว่านี้ หรือว่านอนหมอบมาเลยอะ ความเร็วมันไปได้อีกนะครับ แต่ก็ถือว่า กับร้อยห้าสิบห้าซีซีอะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คือผมว่าไม่ได้มองเรื่องโจทย์ top speed ซึ่งไอ้พวก top speed modify มัน modify ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ถามว่าแดดพูดถึงรถเดิมกับโจทย์การใช้งานทั่วไปเนี่ย ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบ กว่ากิโลกรัม ศูนย์ถึงร้อยก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ถือว่า เอาเรื่องเลยกับคำว่า ร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับ ส่วนโช้คก็ให้ความสปอร์ตเลย แต่เนี่ยเจอถนนคอนกรีตก็อาจจะรู้สึกมันเด้งๆหน่อย แต่ผมกลับชอบ feel ประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิด feel โช้คนิ่มกว่านี้ ถ้ามีซ้อนสองหรือบรรทุกของ มันจะวิ่งแล้วมันจะเสียเสียรถมันจะมีอาการมากๆเลย <laughs> แต่โดยรวมก็คือเนี่ยมันก็ประมาณนี้คือไม่ได้กระหูกระแทกแบบ กระแทกแบบโอ้โหเขาเรียกว่ากระด้างจนกระแทกนะ ก็รู้สึกเออรู้สึกว่าผิวถนนมันไม่เรียบอะ สไตล์รถโช้คสปอร์ตนะครับ ซึ่งคนชอบ feel โช้ค firm ๆหรือว่าโอเคเลย ซึ่งมันจะทำให้แบบพลิกเลี้ยวไปพลิกเลี้ยวมาเปลี่ยนเลนอะไรมันทำได้แบบรู้สึกว่ามั่นใจกว่านะครับ กว่าสไตล์รถโช้คนิ่มนะ อ่า ก็ถือว่ามาวนให้ดูนะครับ วนลองขับก็ถือว่าเป็นรถที่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในเมืองก็ได้ ต่างจังหวัดก็ดีนะครับ สำหรับคนที่อยากดูเรื่องราคานะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสอง เลย บอกตามตรงในขณะที่ผมขับถ่ายทำคลิปนี้อยู่เนี่ย ราคาเขายังไม่เปิดเลยนะครับ เพราะว่าผมได้รถก่อนมาเปิดตัวทาง Yamaha ส่งมาให้รีวิวนะครับ ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่สำหรับคนที่อยากดูเรื่องราคา สามารถเข้าไปติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Yamaha ละกัน ดับเบิลยู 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 ดอท ยามาฮ่า ขีดมอเตอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับณวันที่คลิป on air ราคาน่าจะมาแล้วล่ะ ก็ลองไปดูลองติดตามกันไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Yamaha นะครับ ที่ส่งรถ แนวนี้ ปกติไม่ค่อยทำคลิปรีวิวรถร้อยกว่าซีซีเท่าไหร่จะเจอบิ๊กไบค์ในช่องเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็หลายคนเรียกร้องมานะ ว่าอยากให้ทำให้ดู ผมก็ทยอยทยอยมานะครับ วันก่อน เดือนก่อนทำตัว อาร์ สิบห้า ไปก็ถือว่ายอดวิวเยอะกว่าบิ๊กไบค์นะ <laughs> ผมว่าจะเปลี่ยนแนวมารีวิวรถอย่างนี้ดีกว่า ดีไหม <laughs> เอาว่าเราก็เสริมๆกันไปแล้วกันก็หลักๆบิ๊กไบค์เราก็มีนะครับทำคลิปทำอะไร รีวิวให้ทุกคนชม หรือว่าพักๆจะมีเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เล็กร้อยกว่าซีซี มีอะไรน่าสนใจก็จะทำคลิปให้ทุกคนชมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนละกัน เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ได้ไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ